จะลองดูเป็นรอบที่ 420 นะครับ จะเปลี่ยนแผนนิดนึงแล้วก็ เดี๋ยวจะลองนาฬิกาด้วยนะครับ พี่โก้ไม่ลองตัวนี้น่าสนใจมากนะครับ เดี๋ยวต้องอัญเชิญวันวิญญาณอิลิก ฟับ
โอเคนักกีฬาพร้อมแล้วสามารถปล่อยตัวเองได้เลยครับ
ได้เลยครับผมว่ามันตอนไขว้ขานี่ขามันจะบิดตรงนี้ครับ โอเคนะครับ พร้อม เฮ้ย
<laughs> มันเป็น
ยอมก่อนยอมก่อน รอบเมื่อกี้เก่งนะฮะคือต้องตั้งใจมากตั้งใจมากคือกะว่าหล่อแน่นะครับคือได้นาฬิกาใหม่ไม่เป็นไรนะครับเมื่อกี้ผมเจ๊งแค่ตรงนั้นนะผมรู้สึกว่าคือไปต่อก็ไม่ได้เรื่องราวแล้วนะฮะอันนี้มันเป็นเรื่องราวที่ดีที่เราใช้บีบีกันซ้อมนะครับเพราะว่า คือเจ๊งก็เอาใหม่ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวตั้งสมาธิก่อน โอเคปล่อยตัวเลยนะครับ
โอเค
เช็คเวลาเลยนะครับก็คือ นี่คือเท่าไหร่
9.97 ครับผม
9.97 นะ
เดี๋ยวลองเช็คดูนะครับ